คุณพ่อของกระผมประกอบอาชีพทำสวนส้ม เมื่อแต่งงานกับคุณแม่แล้วก็ย้ายมาทำที่สวนบางมด
ครับ
ต่อมาก็ย้ายมาทำที่ตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานี เมื่อปีพ.ศ. 2505 ซึ่งในการทำสวนส้มนั้นจำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงเป็นจำนวนมาก คุณพ่อของผมต้องทำงานอย่างหนักเพื่อเลี้ยงบุตรธิดาทั้ง5คน จนสามารถส่งเสริมให้บุตรธิดาได้รับการศึกษาถึงขั้นปริญญาทุกๆคน
ครับ
ขณะมีชีวิตอยู่ท่านเป็นผู้มีความรับผิดชอบ ดูแลครอบครัวและบุตรธิดาเป็นอย่างดี ท่านเป็นคนที่ไม่เล่นการพนันไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ เป็นคนประหยัดรู้จักเก็บหอมรอมริบเพื่อสร้างฐานะให้ครอบครัว จนทำให้ท่านเป็นผู้ที่มีฐานะดีกว่าพี่น้องทุกๆคน ถ้าเริ่มเข้าวัดธรรมกายปี 2513 โดยมาร่วมบุกเบิกขุดดินก้อนแรกในการสร้างวัดพระธรรมกาย
โอ้ สาธุ
ไหนใครมามั่ง13ยกมือกันสิจ๊ะ1โอ้อนุโมทนาสาธุ
สาธุ
และได้ร่วมสร้างโบสถ์กับหมู่คณะโดยการชักชวนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งในขณะนั้นคุณพ่อยังมีฐานะยากจน แต่ก็ใช้แรงกายที่มีอยู่มาช่วยสร้างโบสถ์เทคอนกรีตในตอนกลางคืน
โอ้
ส่วนในช่วงกลางวันพ่อจะทำสวนอยู่ที่บ้าน
ครับ
ปี 2538 ท่านป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
โอ้
โดยมีอาการหน้ามืดแขนขาอ่อนแรงได้รับการรักษาโดยให้ยาสลายลิ่มเลือด
ครับ
จนอาการดีขึ้น เริ่มลุกยืนและเดินได้ จากการเจ็บป่วยครั้งนั้นทำให้ท่านมีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ แต่ก็ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องมาตลอดจนถึงปัจจุบัน ท่านละโลกเมื่อวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม
โอ้
2546 เมื่ออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับ
รวมอายุได้ 72 ปี ก่อนหน้าที่ท่านจะหมดลมหายใจท่านก็ป่วยเป็นไข้หวัดมีอาการไอมีเสมหะมา 2-3 วัน แต่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแพทย์ฉีดยาแก้อักเสบและให้ยากลับมารับประทาน หลังจากรับประทานอาหารและยาได้สักครู่ ก็มีอาการอาเจียนและสะอึกขึ้นมา2 เฮือกจึงหมดสติไป
ครับ
น้องสาวที่เป็นพยาบาลได้พยายามทำการผายปอดและปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ตลอดชีวิตของคุณพ่อได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายทุกๆบุญอย่างต่อเนื่อง เช่นซื้อที่ดินสร้างพระธรรมกายประจำตัวถวายทอง หล่อรูปหลวงปู่ทอดผ้าป่ากฐินร่วมบุญภัตตาหารเป็นต้น บุญที่คุณพ่อปิติใจมากคือบุญหล่อรูปเหมือนหลวงปู่เมื่อปี 2537 คุณพ่อได้ถอดสร้อยทองจากคอ
โอ้
เส้นที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ท่านมีอยู่
ครับ
โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นผู้รับถวาย
ครับ
ครอบครัวของผมเข้าวัดพระธรรมกายทุกๆคน โดยตัวของผมและน้องชายได้บวชธรรมทายาทภาคฤดูร้อน ส่วนน้องสาว3คนก็จะมาช่วยงานบุญใหญ่บ้างเป็นครั้งคราว ส่วนตัวกับผมเข้าวัดตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กเล็กๆในช่วงปี 2513 ได้มีโอกาสขุดดินก้อนแรกสร้างโบสถ์เทคอนกรีตโดยการชักชวนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเช่นกัน
โอ้โห
และได้มาช่วยงานวัดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2537 จนถึงปัจจุบัน กับผมก็ความเมตตากราบเรียนถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อดังนี้ ทำไมคุณพ่อถึงป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบท่านมีบุพกรรมอะไรถึงเสียชีวิตเช่นนี้ ขณะนี้คุณพ่ออยู่ที่ไหน หลังจากที่ท่านเสียชีวิตได้2 วันกับผมได้นำปัจจัยที่เป็นของคุณพ่อมาถวาย เพื่อทำบุญทองคำน้ำหนัก21 บาท
สาธุ
ท่านจะได้รับบุญนี้หรือไม่ มากน้อยเพียงไร อ่ะเรามาดูกันเลย
ครับ
บุพกรรมนี่เป็นเรื่องของฝันในฝันนะ
ครับทำในฝัน
ฝันในฝัน
ครับ
เล่าสู่กันฟัง กรรมปัจจุบัน ใช้ยาฆ่าแมลง ในสวนส้ม
ครับ
ทำให้ป่วย บวกกับกรรมในอดีตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารเช่นฆ่าปลาเป็นต้น
ครับ
จึงป่วยเป็นโรค
สี่
เส้นเลือดในสมองตีบ ตอนตายก็ยังไม่ได้ตั้งตัว พอดีบุญหมดอายุไข เลยวนเวียนอยู่ในบ้านกับครอบครัว ในช่วงไม่กี่วันแรก
ครับ
เพราะเพิ่งสิ้นได้1 อาทิตย์
ครับ
แล้วต่อมาได้รับบุญที่ลูกๆทำให้โดยเฉพาะลูกชาย ที่มาช่วยงานอยู่ที่วัด
ครับ
ทำให้ร่างกายของพ่อสว่างขึ้นเรื่อยๆเพราะพื้นฐานใจพ่อก็เป็นคนใจบุญ
โอ้ ครับ
ขยันทำมาหากิน แม้จะผูกพันห่วงใยครอบครัวเพียงไรก็ทำใจได้
โอ้
แล้วก็ได้ตามลูกชายมาถวายทองที่วัดด้วย
อ้าว
เป็นจำนวน21 บาท
สาธุ
พ่อก็เลยได้รับบุญเต็มที่
โอ้
และทุกๆบุญที่ทำกับวัดพระธรรมกาย
ครับ
กายก็เปลี่ยนไปเป็นทิพย์พรึบเลย
โอ้
ราชรถ2 ล้อทองคำประดับรัตนชาติก็มารอรับพร้อมบริวาร
โอ้
แต่ก็รออยู่จนถึงช่วงเผาศพ คือช่วงเมื่อบ่ายเนี้ย
อ๋อ
4 โมงเย็น
ครับ
โดยลอยอยู่ในอากาศพร้อม ที่จะไป แล้ว คือลอยดู งานศพ
งานครับ
ท่านเกิดธรรมสังเวชเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเมื่อเขาเผาร่างของท่าน
ครับ
ใจของท่านเลยหมดห่วง แล้วก็นึกถึงบุญของตัวเอง ก็ยิ่งเพิ่มความสว่างของกายไปเรื่อยๆวิมานท่านอยู่บนดาวดึงส์
ครับ
เป็นวิมานทองขนาดปานกลางเฟส 2ได้ฝากข้อความถึงผู้มีชีวิตอยู่ว่าพ่อไปดีแล้ว
ครับ
อย่าได้เป็นห่วง ให้ตั้งหน้าตั้งตาสร้างบารมีกับหมู่คณะต่อไป
ครับ
และขออนุโมทนาบุญกับลูกชายด้วย รวมทั้งฝากกราบแทบเท้าขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโว
อืม
ที่ชวนท่านเข้าวัดสร้างบารมี
ครับ
และขอนมัสการลา ตอนนี้ไปแล้ว
สาธุ
ไปดาวดึงส์
สาธุ